โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา ปัจจุบันผู้ประกอบการและองค์กรต่างๆ ตื่นตัวหันมาใส่ใจในการปรับปรุงเครื่องจักรและอุปกรณ์สำนักงาน เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานภายในองค์กร รวมถึงด้านการขนส่งสินค้า ซึ่งผู้บริหารแต่ละองค์กรต้องรู้จักหาทางเลือกใหม่ ด้วยการนำพลังงานทดแทนการใช้เชื้อเพลิงแบบเดิม เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่าย และอนุรักษ์พลังงานได้อีกด้วย
กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานมีลักษณะที่แตกต่างกัน จึงต้องการการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปเราสามารถแบ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมด้านวิศวกรรมพลังงาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือเครื่องจักรทางด้านพลังงานโดยตรง ตัวอย่างเช่น การเลือกใช้เครื่องจักรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ ห้า ซึ่งประหยัดพลังงานมากกว่าเดิม และ สอง กิจกรรมทางด้านการบริหารจัดการพลังงาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการเพื่อลดความสูญเปล่าทางด้านพลังงาน ซึ่งกิจกรรมในกลุ่มนี้สามารถแบ่งออกได้เป็นอีก สอง กลุ่มย่อยๆ ได้แก่ หนึ่ง การจัดการพลังงานทางตรง เช่น การปิดแอร์ก่อนเลิกงาน การปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าในระหว่างที่ไม่ได้ใช้งาน หรือการรณรงค์อื่นๆ เพื่อช่วยกันอนุรักษ์พลังงาน สอง การจัดการพลังงานทางอ้อม เช่นการลดของเสียและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ซึ่งจะช่วยให้ต้นทุนพลังงานในการผลิตต่อหน่วยลดลงด้วยครับ
กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานมีรูปแบบที่หลากหลาย องค์กรจึงต้องการบุคลากรและทรัพยากรในการบริหารจัดการที่แตกต่างกัน เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด ทั้งนี้กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานในองค์กรส่วนใหญ่ จึงสามารถนำมาบูรณาการให้เข้ากับกิจกรรมการเพิ่มผลผลิตเดิมให้มีสีสัน และได้รับการยอมรับมากขึ้น
การอนุรักษ์พลังงานไม่จำกัดอยู่แต่เพียงในองค์กรเท่านั้น แต่ยังสามารถทำร่วมกับคู่ค้า คือลูกค้าและซัพพลายเออร์ได้ด้วย ตัวอย่างเช่น การทำ Milk Run ที่ซัพพลายเออร์หลายเจ้าใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ร่วมกัน ในการขนส่งสินค้าให้กับลูกค้ารายเดียวกัน การทำ carpool ที่พนักงานในบริษัทเดียวกันและบ้านอยู่ใกล้กัน ใช้รถคันเดียวกันมาทำงาน ซึ่งจะช่วยให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของพนักงานแต่ละคนลดลง รวมถึงการเลือกใช้รถขนส่งสินค้า ซึ่งใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ที่มีต้นทุนทางด้านพลังงานต่ำกว่า ทำให้สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานขององค์กรได้ด้วยครับ
ดังนั้นการอนุรักษ์พลังงานในองค์กรเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำก่อนทั้งในระดับองค์กรและในระดับประเทศ ถ้าองค์กรใดสามารถลดใช้พลังงานได้มาก ผลกำไรก็จะมากขึ้นตามไปด้วย อีกทั้งก่อให้เกิดการอนุรักษ์พลังงานอย่างยั่งยืนในที่สุด สนับสนุนรายการโดยทาทาซีนอนใจแอน